บ้านท่ามะไฟหวานบ้านป่าขนุนห้วยหมักแดงบ้านวังคำแคน ท่าหินโงม พระอาจารย์ขอต้อนรับท่านเข้ามาสู่ในศาลา ท่านพงศิษฐ์
กจ2277ช่วยขยับรถหน่อยนะครับกจ2277ช่วยขยับรถหน่อยนะครับ พี่น้องที่จองธงกฐินไว้แล้วท่านไปเขียนชื่อติดไว้แล้วนะครับท่านช่วยไปรับด้วยนะ รับกับพระอาจารย์อเนกนะครับพระอาจารย์อเนกขอได้
น้องฟ้าปฏิบัติขอลองมาล่ำคือบ่ล่ำฟังในเดี๋ยวนี้ล่ำจากก่อนในแล้วก็สิให้แม่ของเขาฟ้อนถวายคือกันนะจ๊ะแนะนำตัวจักหน่อยก่อนว่าสิไปจ้างไปใส่ได้เนาะ เผยสำเนียงเป็นเสียงอ่อนอย่าทำไมงเสพาตอนเอาพรที ต้องกราบบ้านผู้นี้คุณความดีมีส่วนกว่ามาลอยมาเป็นดวงแสง ฉันไม่ไปบัวแหวนเพื่อเงินแก่แรงเสน่ห์ไทยเสวนาแม่บอกำอยู่เดิน ความบานปานทางน้ำหายใจของลูกหลานใจคือน้ำบาดขาวไทย
ผู้สอนทั่วไปผู้มีเมตตาผู้หน้าผู้โตผู้ภาวนาดีศีลวิชวาที่ข้าเท่ากันผู้ทำคำสอนผู้อ่อนสำคัญผู้เทพเทวะ ได้รู้ต้องรู้ไม่รู้รักรู้พ่อผู้ยังคาถาเวทมนต์ผู้สู่ประชามาเมืองโลกเวทมนต์ผู้ผู้คาย ครูนายสิงเจ้าวิษณุกบันใจครูว่าการแสดงศิลปกรรมทรงใจครูไม่รู้ครูยังครูพักรักจำครูเล็กครูนั้นสามโลกาครูมนต์สาวครูฉันเทวจันโย ครูทุกครูพระจำครูคำสุชาชามาขอโทษครูชาไปตังวัจิตมโนตังอันกาตุกะขอโอกาสหามานอโหสิกรรมให้ข้ามีปัญญาที่ทำมันแจงให้แสงนำสองตัวพื้นพระสุธา
เจ้าภาพโรงทานนะครับเดี๋ยวท่านมารับวัตถุมงคลกับพระอาจารย์ด้วยนะ
โรงแรม หรือสถานที่ท่องเที่ยวเราก็จัดให้ได้เสมอ และเชื่อถือและเดินทางในใจคุณ
อาจจะช้าหน่อย เดินมาเลยครับเดินมาเลยนะที่ช้าเพราะว่าท่านพระอาจารย์ท่านสวมให้เองนะครับท่านสวมให้เอง แดดร้อนแดดร้อน
เอากำไรกำไรลูกประคำกำไรเงินดวง
ไปหันหน้าให้ไป หันหน้าให้
วาทศิลป์นะคะฝากไว้นำกันละกันเนาะจ้า ค่ะจ้าวันนี้สิมาลองถวายเสียงคือเก่านะคะแล้วก็ฝากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุขคนคืนหอดคิดถึงคณะหมอลำใดเนาะจากคณะกันละกันจ้า เขาคนที่ใช่ ที่อายเลือกเป็นคู่ครอง น้องแค่ที่สองสำรองเอาไว้แก้เหงา ใจมันเริ่มชิน กับคำว่าคนชั่วคราว อ้ายว่างจากเขา มีเราชั่วคราวยังดี หมดโปรโมชั่น นับวันก็ยิ่งเหินห่าง อย่าเลยอย่าหวัง งานแต่งผูกแขนอวยพร อ้ายมีตัวจริงเจ้าของผัวเอื้ออาทร เขาเมียไท รส่วนน้องเป็นเมียโสที แค่คิดง่ายลายแค่คนที่ใช่ในแฟน รอเพียงเสี้ยวเศษของใจเริ่มหายทุกที แค่ตัวสำรองหรือคนชั่วคราวเคยมี มาถึงตอนนี้มีแววว่าอ้ายสิไป บ่มีความหมายเป็นได้แค่เมียโสทิม อายแวะมาชิมกินอิ่มแล้วอายก็จากไป น้องมีค่ายังเหงา แต่เขาคือคนที่ใช่ เรียกร้องหยังก็บ่ได้ รอวันอายเคลียร์ทิมถาวร ฝากพี่น้องไว้นำกันละกันเน้องเมียโสทิมเป็นซิงเกิลแรกของน้องฟ้าเขมรินทร์ หรือคณะหมอลำคำแคนน้องฟ้าวรศิลป์ฝากชื่อฝากเสียงไว้กับนางเอกผู้น้อยๆและพี่น้องที่ทางฝันยังบ่ทันได้เกินคันขาดแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องน้องฟ้าคงไปต่อบ่ได้เป็นแน่นอน แค่คิดง่ายลายแค่คนที่ใช่ในแฟน รอเพียงเสี้ยวเศษของใจเริ่มหายทุกที แค่ตัวสำรองหรือคนชั่วคราวเคยมี มาถึงตอนนี้มีแววว่าอ้ายสิไป บ่มีความหมายเป็นได้แค่เมียโสที อายแวะมาชิมกินอิ่มแล้วอายก็จากไป น้องมีค่ายังเหงา แต่เขาคือคนที่ใช่ เรียกร้องหยังก็บ่ได้ รอวันอายเคลียร์ทิมถาวร น้องมีค่ายังเหงา แต่เขาคือคนที่ใช่ เรียกร้องหยังก็บ่ได้ รอวันอายเคลียร์ทิมถาวร เป็นได้แค่เมียสำรองคงสิเป็นของอายบ่ได้ ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนอีหลาในเด้อ เดี๋ยวสิร้องเพลง อีกจักสองสามผลงานเพลงกันละกันนะคะ